ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงพ่อสุดวัดกาหลง อดีตเจ้าวาดวัดกาหลง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร พระเกจิชื่อดัง เพราะเป็นพระอาจารย์ของตี๋ใหญ่ จอมโจรชื่อดังในอดีต สร้างวัตถุมงคลไว้มากมาย เหรียญหลวงพ่อสุดรุ่นปี 2506 หลังยันตะกร้อ ก็ได้รับความนิยมมาก เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่จัดสร้างขึ้นเป็นที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาวัดกาหลง เป็นเนื้อทองแดงสร้างไม่เกิน 5,000 เหรียญ ลักษณะเหรียญเป็นเหรียญกลมรูปไข่ มีหู ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนครึ่งองค์ หันหน้าตรง จารึกว่า พระครูสมุทรธรรมสุนทร วัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาคร จากมุมซ้ายบนและขวา ด้านหลังเหรียญ ตรงกลางเป็นยันตะกร้อ ประจำตัวหลวงพ่อสุด อักขระคาถาอาคม ด้านบนยันเขียนคำว่า งานผูกพัทธสีมา ใต้ยันเขียนตัวเลข 2506 ปัจจุบันเหรียญรุ่นนี้หายาก สนนราคาเช่าหาก็สูงมากๆด้วย เหรียญหลวงพ่อสุด วัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาครรุ่นแรก จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2506 โดยบรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย ได้ขออนุญาตท่านจัดสร้างในวาระฝังลูกนิมิต และผูกพัทธสีมาพระอุโบสถวัดกาหลง จุดสังเกตด้านหน้าเหรียญคือ 1. ปลายหูมีเส้นแตกเฉียงบางๆ คมๆ 2. มีเส้นแตกคู่ตรงจีวร 3. ตาคมชัดในลูกตามีเส้นขนแมวบางๆขวางอยู่ 4. มีเส้นผมชี้เกินออกมา จุดสังเกตด้านหลังเหรียญ 1. กรอบมีขอบซ้อนเป็นหลุม 2. ยันมีเส้นแตก 3. เส้นแตกออกจากเลข 6 คมชัด 4. ตัวงอมีเส้นแตก2ขีด จุดสังเกตด้านข้าง เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญข้างปั๊ม อัตโนประวัติหลวงพ่อสุด หลวงพ่อสุดเกิดเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2445 ที่บ้านคำไห่ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด โยมบิดาชื่อมาก โยมมารดาชื่ออ่อนศรี ต่อมาเมื่ออายุได้ 16 ปี จึงได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดกลางพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีพระครูเมาเป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่ออายุครบบวชจึงได้อุปสมบทในปีพุทธศักราช 2465 ที่วัดกลางพนมไพร โดยมีพระครูเมาเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการจันทา วัดฟ้าหยาดเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการบุตรดา วัดพองยาว เป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลวงพ่อสุดได้สอบนักธรรมตรีที่สำนักวัดกุดน้ำใส อำเภอพนมไพร ต่อมาหลวงพ่อสุดได้เดินทางเข้ามาศึกษาต่อที่กรุงเทพมหานคร และสอบนักธรรมโท ที่สำนักวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ กรุงเทพมหานคร และได้เดินทางมาอยู่ที่วัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาคร ในปีพุทธศักราช 2478 ก็ได้เป็นเจ้าวาดวัดกาหลง สมณศักดิ์ที่หลวงพ่อสุดได้รับในปีพุทธศักราช 2490 เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรี ในปีพุทธศักราช 2511 เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโท และในปีพุทธศักราช 2517 เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นเอก ที่พระครูสมุทรธรรมสุนทร หลวงพ่อสุดมรณภาพเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2526 สิริอายุได้ 81 ปี เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรุ่น 2 สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2507 เหรียญรุ่น 2 นี้มี 2 บล็อกพิมพ์ โดยเนื้อทองแดงแบ่งออกเป็น 2 บล็อกพิมพ์ คือบล็อกเหรียญหนาเป็นเหรียญทองแดงกะไหล่ไฟ และบล็อกเหรียญบางเป็นเนื้อทองแดงรมดำ ซึ่งบล็อกเหรียญบางจะเป็นบล็อกเดียวกันกับเนื้อทองคำและเนื้อเงิน บล็อกเหรียญหนาจะมีเหรียญที่หนาและรูปหน้าหลวงพ่อใหญ่ ส่วนบล็อกเหรียญบางจะมีเหรียญที่บางและรูปหน้าหลวงพ่อจะเรียวเล็ก จัดสร้างทั้งหมด 3 เนื้อด้วยกันคือ 1. เนื้อทองคำ 2. เนื้อเงิน และ 3. เนื้อทองแดง หลักในการพิจารณาเหรียญเนื้อทองแดงของพิมพ์บางนี้ เบื้องต้นให้พิจารณาจากพิมพ์ใหญ่ให้ถูกต้องก่อน เนื่องจากเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญตัดขอบยุคปี 2500 ถึง 2540 แบบรอยตัดขอบปกติ จะให้พิจารณาจากรอยตัดที่ขอบเหรียญเป็นสำคัญ นอกจากการดูเบื้องต้นข้างต้นแล้ว จะต้องพิจารณาองค์ประกอบอื่นๆ ตามหลักในการพิจารณาเหรียญปั๊มประกอบด้วยทุกครั้ง ก่อนจะสรุปว่าเป็นเหรียญแท้หรือไม่แท้ หลวงพ่อสุด หรือพระครูสมุทรธรรมสุนทร เป็นอาจารย์ของตี๋ใหญ่ จอมโจรในอดีต เป็นเจ้าวาดวัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาคร ท่านเป็นพระเกจิชื่อดังแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ที่เป็นที่นับถือของชาวสมุทรสาคร แล้วท่านก็ยังเป็นเจ้าของยันตะกร้อที่ทำให้อยู่ยงคงกระพันด้วย หลวงพ่อสุดเกิดในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2445 ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อตอนอายุ 16 ปี โดยมีพระครูเมาเป็นพระอุปัชฌาย์ ต่อมาท่านได้เป็นเจ้าวาดวัดกาหลง และได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูสมุทรธรรมสุนทร ท่านเป็นผู้ที่แก่กล้าทางด้านคาถาอาคม และทางด้านธรรมปฏิบัติ จวบจนท่านมรณภาพ เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2526 สิริอายุรวมได้ 81 ปี ยันตะกร้อนี้เป็นยันที่หลวงพ่อสุดได้รับการปลุกเสกขึ้นมา โดยตอนปลุกเสกนั้นหลวงพ่อได้ลงคาถาอาคม โดยใช้ภาษาขอม เขมร และลาว โดยที่บทสวดที่ท่านสวดมีใจความว่า จะกระสุนก็ดี จะไฟก็ดี ก็ไม่สามารถจะทำอะไรเนื้อหนังและกระดูกได้ นอกจากนี้ยันตะกร้อยังเป็นที่กล่าวขานและเป็นที่นิยมกันในหมู่ชาวจังหวัดสมุทรสาครอีกด้วย พระอาจารย์ของหลวงพ่อสุดตอนที่ท่านไปศึกษาหาความรู้ทางพระพุทธศาสนาและวิชาอาคมในที่ต่างๆ จากพระอาจารย์หลายท่าน อาทิ 1. หลวงปู่เมาวัดกลางพนมไพร 2. หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ 3. หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม เป็นต้น และในสมัยที่หลวงพ่อสุดยังมีชีวิตอยู่นั้น ท่านได้ร่วมกิจนิมนต์หลายพิธีไม่ต่ำกว่า 100 ครั้งหรือมากกว่า เช่น พิธีปลุกเสก พระพุทธ25 ศตวรรษที่โด่งดังไปทั่วประเทศ เหรียญเสือเพ่นรุ่นแรกหลวงพ่อสุดได้รับความนิยมเป็นรองก็แต่เฉพาะเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อ ซึ่งปัจจุบันสวยๆต้องมีหลักแสน แต่เหรียญหลวงพ่อสุดที่มีประสบการณ์เป็นที่กล่าวขาน และสร้างชื่อเสียงให้หลวงพ่อจนโด่งดังไปทั่วประเทศต้องยกให้เหรียญเสือเพ่นรุ่นแรกปีพุทธศักราช 2517 ถ้าเนื้อเงินก็หลักแสนเช่นกัน ประสบการณ์ด้านความเหนียวมาเป็นอันดับหนึ่งของเมืองสมุทรสาคร ลูกศิษย์ที่เป็นชาวเรแถบแม่น้ำแม่กลองนิยมหารุ่นนี้กันมาก จุดสังเกตของเหรียญแท้อีกที่สำหรับดูเหรียญนี้จะมีเส้นขนแมวในร่องแขนซ้ายมือมีสองเส้นชัดเจนแท้ไร้กังวลไม่ต้องกลัวใครมาสวดไม่มีมั่วนิ่มเหรียญรุ่นนี้ถ้าดูไม่เป็นให้ดูขอบเหรียญก็ได้เก๊ยังไงก็ไม่เหมือนเพราะตัวตัดคนละตัวกันโดยเฉพาะความคมชัดของหนังสือของเก๊ยังทำไม่ดีพอส่วนใหญ่จะบวมหน่อยเหรียญเสือเพ่นรุ่นแรกเท่าที่ทราบมีการแยกบล็อกออกไปอีกประมาณ 3-4 บล็อกแต่ที่นิยมเล่นหากันมานานแล้วก็ต้องบล็อกนี้นิยมสุดๆและในปัจจุบันเหรียญเสือเพ่นรุ่นแรกบล็อกนิยมเข่าแตกหายากมากๆโดยเฉพาะเหรียญสวยๆลมดำเดิมๆแทบไม่มีให้เห็น และสำหรับคนที่มีส่วนมากเจ้าของคนนั้นจะเก็บไว้ไม่ยอมโชว์ไม่ยอมออกต่อ ใครที่ศรัทธาและอยากได้ของดีของหลวงพ่อสุดห้ามพลาดโดยประการทั้งปวง ตามประวัติของหลวงพ่อสุดแห่งวัดกาหลงนั้น เจ้าตำรับยันตะก้อและเสือเพ่น ท่านเป็นชาวอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด เกิดในตระกูลชาวนาในสมัยรัชกาลที่ 5 บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 16 ปีที่วัดกลางพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วเดินทางรอนแรมจากร้อยเอ็ดไปแสวงหาความรู้ในทางธรรมในที่ต่างๆ จนกระทั่งได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดกาหลงจวบจนมรณภาพ และมีพิธีพระราชทานเพลิงศพไปเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2545 ที่วัดกาหลง หลวงพ่อสุดท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2526 รวมอายุได้ 81 ปี หลังจากที่หลวงพ่อสุดมรณภาพมีการเผาศพของท่านได้เป็นข่าวดังทางหน้าหนังสือพิมพ์หลายฉบับ ในเนื้อข่าวกล่าวถึงศพของท่านโดนไฟเผาไหม้ไม่หมด ร่างกายท่านที่เป็นเนื้อหนังถูกเผาหมดแล้ว แต่กระดูกของท่านยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์มาก ไม่บิ่นหรือแตกร้าวเป็นชิ้นๆ แบบการเผาศพทั่วๆไป ปัจจุบันทางวัดกาหลงได้นำร่างที่เป็นโครงกระดูกของหลวงพ่อสุดบรรจุไว้ในโลงแก้วที่ชั้น 2 ของศาลาการประเรียนภายในวัด ซึ่งทุกวันจะมีประชาชนและลูกศิษย์ที่เลื่อมใส แวะเวียนไปกราบสรีระของหลวงพ่อไม่ขาดสาย วัตถุมงคลทุกรุ่นของหลวงพ่อสุดวัดกาหลง พุทธคุณโดดเด่นในด้านมหาอุด คงกระพันชาตรี แคล้วคลาด ปลอดภัย เป็นที่ประจักษ์แก่ศิษยานุศิษย์และคนทั้งประเทศ โดยเฉพาะตี๋ใหญ่ผู้เป็นจอมโจรในอดีตที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก เหรียญหน้าเสือหลวงพ่อสุด หรือเรียกอีกเหรียญว่าเหรียญเสือบิน ปีพุทธศักราช 2520 เป็นรุ่นตี๋ใหญ่ใช้ติดตัวประจำ เป็นเหรียญที่มีรูปแบบการสร้างสวยงาม บรรยายตามภาพ เหรียญสวยๆแบบนี้หายากแล้ว เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีประสบการณ์ ผู้นิยมเสือหลวงพ่อต้องหาไว้ครอบครอง เนื่องจากใช้แล้วมีประสบการณ์มากมาย ยอดพระเกจิอาจารย์แห่งจังหวัดสมุทรสาครในสมัยก่อนจอมโจรที่มีชื่อเสียงอย่างเช่น ตี๋ใหญ่ยังถวายตัวเป็นศิษย์และได้บูชาตะกรุดของหลวงพ่อสุดติดตัวอยู่ตลอดเวลา ในวันที่ตี๋ใหญ่ถูกยิงเสียชีวิต ว่ากันว่าวันนั้นตี๋ใหญ่ได้ทำตะกรุดหาย และได้เดินทางไปขอตะกรุดใหม่ที่วัดกาหลง แต่หลวงพ่อไม่อยู่ ขณะที่เดินทางออกมาจากวัดก็ถูกตำรวจยิงเสียชีวิต วัตถุมงคลที่หลวงพ่อสุดอธิษฐานจิตปลุกเสก จะมีพุทธคุณสูงทางด้านมหาอุดคงกระพันชาตรี เป็นสุดยอดของดีที่มีคนเสาะแสวงหาไว้บูชา เพื่อหวังพึ่งพุทธคุณ ท่านเป็นหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ที่ร่วม พิธีพุทธาภิเษกพระ 25 ศตวรรษด้วย ร่างของท่านไม่เน่าไม่เปื่อย คั้นเผาไฟก็ไม่ไหม้ เป็นหนึ่งในสุดยอดพระเกจิแห่งลุ่มน้ำแม่กลองอีกรูป สุดยอดยันหลวงพ่อสุดวัดกาหลง หลวงพ่อสุดหรือพระครูสมุทรธรรมสุนทร วัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาคร ปรมาจารย์ผู้สร้างยันตะกร้อ เดิมทีหลวงพ่อสุดเป็นอาจารย์สักยันต์อันเลื่องชื่อ จะมีคนนิยมไปสักยันต์มากมาย ทั้งยันเสือเพ่นและยันตะกร้อ ซึ่งผู้ที่ได้รับการสักยันต์จะอยู่ยงคงกระพัน โดยเฉพาะลูกศิษย์ชาวตังเกแทบทุกคน แต่บางคนพฤติกรรมเป็นโจร ทำให้ยากต่อการปราบปรามโดยตำรวจ ตอนหลังทางการต้องขอร้องให้หลวงพ่อสุดเลิกทำการสักยันต์ หลวงพ่อสุดเดิมทีเป็นชาวอีสาน เกิดวันที่ 7 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2445 ตรงกับวันพุธขึ้น1ค่ำเดือน 6 ปีขาน ณ บ้าน ข้อใหญ่ ตำบลคำให้ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด ในแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 มีพี่น้อง 3 คน หลวงพ่อได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อวันที่ 16 เมษายน ปีพุทธศักราช 2461 ที่วัดกลางพนมไพร อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด มีพระครูเมาเป็นพระอุปัชฌาย์ แล้วเดินทางรอนแรมจากร้อยเอ็ด ไปแสวงหาวิชาและความรู้ในทางธรรมในที่ต่างๆ จนกระทั่งได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดกาหลง ได้เรียนวิชากับพระอาจารย์แถบแม่กลองหลายองค์ เช่น หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม เป็นต้น หลวงพ่อสุดมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมานาน เคยเข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกมากมาย เช่น 25 ศตวรรษ พิธีวัดปราสาท ปีพุทธศักราช 2506 หลวงพ่อสุดได้มรณภาพเมื่ออายุได้ 81 ปี ปีพุทธศักราช 2526 สังขารของหลวงพ่อไม่เน่าเปื่อย ทางวัดเคยจะทำพิธีเผาศพของท่านเมื่อหลายปีก่อน แต่เกิดปาฏิหาริย์ทำอย่างไรก็เผาศพของท่านไม่ได้ ปัจจุบันศพของท่านอยู่ในโลงแก้วให้คนสักการะบูชาที่วัด วัตถุมงคลหลวงพ่อสุดมีจำนวนไม่กี่สิบรุ่น ถ้าเป็นเหรียญโดยมากลูกศิษย์มักจะนำรูปเสือเผ่น เสือหมอบมาไว้ด้านหน้าใต้รูปหลวงพ่อ และมียันตะกร้ออยู่ด้านหลัง เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาคร รุ่นมาตาปิตุภูมิ จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2522 สร้างเนื่องในงานผูกพัทธสีมาวัดโพไซ จังหวัดร้อยเอ็ด ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มทรงรูปไข่หูในตัว ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อสุดนั่งเต็มองค์ ข้างซ้ายและขวามีดอกบัวข้างละ2ดอก ด้านบนมีข้อความว่าหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ด้านล่างเป็นรูปเสือเพ่น ใต้เสือมีตัวเลขไทย 2522 ซึ่งหมายถึงปีพ.ศ.ที่จัดสร้าง ด้านหลังเหรียญตรงกลางเป็นยันตะกร้อ ด้านบนมีข้อความว่ารุ่นมาตาปิตุภูมิ ด้านล่างมีข้อความว่างานผูกพัทธสีมาวัดโพไซ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด พระครูสมุทรธรรมสุนทร หรือหลวงพ่อสุดวัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาคร เกิดเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2445 ที่บ้านคำไฮ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด โยมบิดาชื่อมาก โยมมารดาชื่ออ่อนศรี ต่อมาเมื่ออายุได้ 16 ปี จึงได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดกลางพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีพระครูเมาเป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่ออายุครบบวชจึงอุปสมบทในปีพุทธศักราช 2465 ที่วัดกลางพนมไพร โดยมีพระครูเมาเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการจันทา วัดฟ้าหยาดเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการบุตรดา วัดพองยาว เป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลวงพ่อสุดสอบได้นักธรรมตรีที่สำนักวัดกุดน้ำใส อำเภอพนมไพร ต่อมาหลวงพ่อสุดได้เดินทางเข้ามาศึกษาต่อที่กรุงเทพ สอบได้นักธรรมโทที่สำนักวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรุงเทพ และได้เดินทางมาอยู่ที่วัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาคร ในปีพุทธศักราช 2478 ก็ได้เป็นเจ้าวาดวัดกาหลง สมณศักดิ์ที่ได้รับ ในปีพุทธศักราช 2490 เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรี ปีพุทธศักราช 2511 เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโท ปีพุทธศักราช 2517 เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นเอก ที่พระครูสมุทรธรรมสุนทร หลวงพ่อสุด ท่านเป็นปรมาจารย์ผู้สร้างยันตะกอ เดิมที่หลวงพ่อสุดเป็นอาจารย์สักยันต์อันเลื่องชื่อ จะมีคนนิยมไปสักยันต์มาก ทั้งยันเสือเพ่นและยันตะกอ ซึ่งผู้ที่ได้รับการสักยันต์จะอยู่ยงคงกระพัน โดยเฉพาะลูกศิษย์ชาวตังเกแทบทุกคน แต่บางคนก็เป็นโจรทำให้ยากต่อการปราบปราม โดยตำรวจตอนหลังทางการต้องขอร้องให้หลวงพ่อสุดเลิกทำการสักยันต์ หลวงพ่อสุดท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2526 สิริอายุได้ 81 ปี
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่